แล้วเรา เริ่มอัลบั้มนี้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็ ก่อนที่จะแต่งเพลงก่อนที่จะทำเริ่มต้นทำงานทั้งหมดเนี่ยมันมีชื่อ หนึ่งที่ คือเรื่องของเรื่องผมเป็นคนชอบจดบันทึก แล้วก็ชอบกลับไปอ่านมันนะแล้วก็มี ช่วงหลังๆผมก็จะ เขียนบันทึกแล้วก็ชอบจะลงท้ายของหลายๆเรื่องที่ผมเขียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีๆหรือเรื่องที่บ่นใส่บันทึกบ้างอะไรเงี้ย ช่วงหลังๆมันจะชอบมักจะมีคำว่าธรรมดากับธรรมชาติอยู่เสมอ เรื่องเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาตินะอะไรเงี้ย แล้วสุดท้ายเรากลับไปอ่านมันพอเจอหลายๆหน้าเข้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่ามันต้องเป็นคำว่าธรรมชาติ ที่เรารู้สึกว่าโอเคเรายังไม่รู้แหละว่ามันจะเป็น ชื่ออัลบั้มหรือเปล่าแต่ว่าเราเล่าให้พี่ๆในวงฟังว่า เราขออนุญาตใช้ชื่อธรรมชาติเป็นหัวโปรเจกต์ที่เราจะทำอัลบั้มที่6นี้กัน
คำนี้มันชักนำมาที่สุดแล้ว
ใช่จนสุดท้ายก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกที่จะใช้ชื่ออัลบั้มเนี่ยเราก็ได้คุยกันในทีม เขียนเพลงด้วย ซึ่งมีในทีมเนี่ยมีน้องคนหนึ่งเขาเป็นคนที่บวชเรียนมา แล้วเขามีความรู้เรื่องภาษาสันสกฤตแล้วเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมพี่ไม่ใช้รากศัพท์ของคำว่าธรรมชาติเลยซึ่งมันมาจาก คำว่า ดัม-มะ-ชาติในภาษาสันสกฤตอะไรเงี้ยครับ ก็เลยคิดว่า มันฟังแล้ว ดัม-มะ-ชาติมันฟังแล้วมันรู้สึกว่า มันได้อารมณ์ของความ สิ่งที่เราจะเล่าในอัลบั้มนี้ที่เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องของนามธรรมด้วยถ้าเราใช้คำว่าธรรมชาติบางทีหลายๆคนอาจจะคิดถึง ไม่ภูเขาต้นไม้ใบหญ้าลำธารหรืออะไรเงี้ยแต่พอเป็น ดัม-มะ-ชาติแล้วมันให้ความรู้สึกได้ถึงสิ่งที่ มองไม่เห็นสิ่งที่เป็นนามธรรมอย่างความรักความเปลี่ยนแปลงความไม่สมบูรณ์แบบต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งเราเล่าในอัลบั้มชุดนี้ด้วยก็เลยตัดสินใจเป็น ดัม-มะ-ชาติ